ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นปีที่เดือดมากสำหรับวงการเกมบ้านเราครับ มีเกมฟอร์มยักษ์ระดับ Triple A เรียงคิวกันออกมาแย่งเวลาชีวิตพวกเราไปจนหมด แต่ภายใต้สปอตไลท์ที่ส่องไปแต่เกมดังๆเหล่านั้น เชื่อไหมครับว่ายังมีเกมน้ำดีอีกเพียบที่ต้องกลายเป็นผู้ประสบภัย บางเกมระบบดีมาก แต่อาจจะแค่โชคร้ายวางขายผิดเวลาไปชนกับเกมยักษ์ใหญ่ บางเกมการตลาดอาจไม่ถึง หรือบางเกมก็เป็นแค่เพชรในตมที่รอคนตาถึงอย่างพวกเราไปค้นหา วันนี้ผมเลยอาสาไปขุดคุ้ยและคั้นมาเน้นๆให้ละครับ กับ สิบสอง เกมดีปี สองพันยี่สิบห้า ที่คุณอาจจะพลาดไป บอกเลยว่าคุณภาพคับแก้วทุกเกม และน่าเสียดายมากถ้าเราจะปล่อยผ่านไปโดยไม่ได้ลองเล่น จะมีเกมไหนกันบ้าง ทำไมเกมดีขนาดนี้ถึงไม่มีคนพูดถึง และสวัสดีครับ นี่คือ WonTer ไปรับชมกันได้เลย มาเปิดประเดิมกันที่เกมแรกกับ Hell Is Us ครับ เกมนี้ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในเหยื่อของการวางจำหน่ายผิดที่ผิดเวลาที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า เลยครับ เพราะมันดันไปประกาศวันขายชนกับเกมที่คนทั่วโลกรอคอยอย่าง Silksong ทำให้ชะตากรรมของเกมนี้ถูกกำหนดให้เงียบเหงาทันทีที่ trailer ปล่อยออกมาครับ แต่ถ้าเรามองข้ามเรื่องกระแสไป เนื้องานจริงๆของมันกลับน่าสนใจมากๆ แม้ว่าในฐานะของเกมแนว Souls-like ระบบการต่อสู้และ boss fight อาจจะยังดูติดขัดและไม่ได้ยอดเยี่ยมระดับเทพ แต่จุดขายที่แท้จริงที่ทำให้เกมนี้เป็น Hidden Gem คือการออกแบบโลกและบรรยากาศครับ เกมนี้ฉีกแนวด้วยการเซตฉากอยู่ในโลกยุคปัจจุบัน ที่เป็นประวัติศาสตร์ทางเลือกช่วงต้นยุค เก้าสิบ คุณจะได้สำรวจซากโบราณสถานที่ดูขลังเหมือนเกม FromSoftware แต่กลับตั้งอยู่ท่ามกลางหมู่บ้านที่มีทหารยึดครอง อาคารรัฐบาลที่ถูกเผา และเขตสงครามร้าง ความขัดแย้งของยุคสมัยนี้ทำให้งานภาพออกมาสวยงามและบิดเบี้ยวและมีเอกลักษณ์สูงมากๆ ตัวเกมเน้นหนักไปที่การไขปริศนาและการสำรวจมากกว่าการบู๊ล้างผลาญใครที่ชอบเสพ lore แน่นๆ และบรรยากาศที่กดดันแต่ชวนค้นหา เกมนี้ควรค่าแก่การให้โอกาสครับ มันคือเกมผจญภัยชั้นดี ที่แค่บังเอิญมีระบบต่อสู้แบบ Souls-like เท่านั้นเอง
You oh, fucking scumbags! You pissed off the wrong people.
Don't even try that psychological bullshit with me.
Ah, fuck! You must continue. What we've begun to uncover.
มาต่อกันที่เกมต่อไป The Alters ครับ เกมนี้เป็นเคสที่แปลกมาก พอช่วงเปิดตัวกระแสมาดีใช้ได้เลย แต่พอผ่านไปแป๊บเดียว ทุกคนก็หยุดพูดถึงมันซะงั้น เหมือนกราฟความนิยมตกหน้าผาไปเลยครับ ซึ่งน่าเสียดายมากๆ เพราะนี่คือเกมที่ทะเยอทะยานและงานภาพสวยระดับ High Fidelity ซึ่งปกติเรามักจะเห็นไอเดียล้ำๆแบบนี้ในเกมอินดี้ภาพพิกเซลมากกว่าที่จะเป็นเกมฟอร์มสวยขนาดนี้ รูปแบบการเล่นของเกม The Alters คือการบริหารจัดการร่างโคลนของตัวเราเองเพื่อเอาชีวิตรอด แม้หน้าฉากจะดูเป็นเกมแนว Colony Management Sim สร้างฐาน แต่เอาเข้าจริงแล้วความรู้สึกตอนเล่นมันให้feeling เหมือนเรากำลังเล่น Visual Novel ที่เข้มข้นมากกว่า ทีมพัฒนาเก่งมากที่สามารถออกแบบเกมให้มีความรู้สึกตึงเครียดและอันตราย ตัวเกมคอยกดดันผู้เล่นอยู่ตลอดเวลา โดยที่ไม่ต้องบีบคั้นจนเครียดเกินเบอร์แบบเกมรุ่นพี่อย่าง Frostpunk มันเป็นเกมที่เข้าถึงง่าย สนุก และมีอะไรให้ทำมากกว่าที่คิดครับ ใครที่มองหาเกมแนวบริหารที่เน้นเนื้อเรื่องจิตวิทยาและคอนเซปต์ที่ไม่ซ้ำใคร แต่เผลอมองข้ามไปเพราะกระแสเกมอื่นกลบ ผมแนะนำให้ลองกลับไปเก็บดูครับ เป็นอีกหนึ่งผลงานคุณภาพที่ถูกลืมอย่างไม่น่าให้อภัยจริง
You're still making it about yourself. Just look at us.
How can you be ready for that life?
I just wanted to find a way out.
Cause soon enough we'll die. Cause soon enough we'll die. Cause soon enough we'll die.
มาถึงเกมต่อไปกับ Abiotic Factor ครับ หลายคนอาจจะเถียงว่าเฮ้ย เกมนี้ใน Steam มีคนชมเยอะแยะเลยนะ แต่ใช่ครับ ในมุมคนเล่นมันคือเกมเทพที่ได้คะแนนในเชิงบวกอย่างท่วมท้น แต่ในมุมสื่อและเวทีรางวัล เกมนี้กลับถูกลืมอย่างน่าใจหาย สาเหตุหลักน่าจะมาจากการที่มันเปิด Early Access ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วเพิ่งจะมาเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ เต็มตัวในปี สองพันยี่สิบห้า ทำให้หลายคนสับสนเรื่องไทม์ไลน์ แต่ถ้าเรานับ Baldur's Gate สาม เป็นเกมปี สองพันยี่สิบสาม ได้ เกมนี้ก็คือเกมยอดเยี่ยมของปี สองพันยี่สิบห้า ได้เช่นกันครับ ความเจ๋งของเกมนี้คือการฉีกกฎเกม Survival Crafting เดิมๆทิ้งไป คุณไม่ได้ไปตัดไม้ในป่าเหงาๆ แต่คุณติดอยู่ในศูนย์วิจัยลับที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Black Mesa ใน Half-Life บรรยากาศมันเลยกลายเป็นส่วนผสมที่ลงตัวระหว่าง Minecraft มาเจอกับ Half-Life ครับ การดีไซน์ฉากในศูนย์วิจัยทำออกมาได้ลึกซึ้งและเต็มไปด้วยความลับ และไม่ว่าคุณจะเล่น co-op กับเพื่อนหรือเล่นคนเดียว ความสนุกก็ไม่ลดลงเลย ใครเบื่อเกมเอาตัวรอดแบบเดิมๆ ต้องจัดครับ
It's been a long road, but I truly think we're nearly there.
Ask yourself, has the moment arrived? Or will it wait?
ข้ามมาที่เกมถัดไปอย่าง The Drifter ครับ ปีนี้เกมแนว Adventure Point and Click เริ่มกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้ง แต่เกมนี้โดดเด่นออกมาจากฝูงด้วยความระทึกครับ ปกติเกมแนวนี้มักจะดำเนินเรื่องช้าๆเหนื่อยๆใช่ไหม แต่ The Drifter คือขั้วตรงข้ามเลย มันคือเรื่องราวของการถูกไล่ล่าอย่างไม่ลดละ ที่บีบหัวใจและกระตุ้นให้เราต้องคิดและขยับตัวตลอดเวลา จุดที่น่าสนใจและกล้ามากสำหรับเกมแนวนี้คือคุณตายได้ และจะตายบ่อยด้วยครับ ไม่ว่าจะโดนเงามืดจัดการหรือว่าพลาดท่าแต่เกมจะออกแบบมาฉลาดมากตรงที่พอตายปุ๊บ เกมจะรีเซ็ตกลับมาจุดก่อนหน้าทันทีโดยไม่เสียเวลาโหลด ทำให้การตายไม่รู้สึกน่ารำคาญ แต่กลับเป็นตัวเร่งความตึงเครียดชั้นดี แม้จะเป็นภาพ pixel art แต่การนำเสนอ mood and tone ทำออกมาได้ซีเรียสและน่าติดตามมากครับ ใครที่เคยเมินเกมแนว Point and Click และกลัวน่าเบื่อ เกมนี้จะเปลี่ยนความคิดคุณครับ มันคือหนังสืบสวนสอบสวนชั้นดีในรูปแบบของเกมนั่นเอง
You don't have to do this.
Mister Carter will trigger the phase lock. You will merely be along for the ride.
But you should not dally.
Annie! Oh my God.
Make your decision.
Hey! We need help in here!
มาถึงเกมถัดไปกับ Pipistrello and the Cursed Yoyo ครับ เกมนี้คือนิยามของคำว่า underrated ของจริง เพราะแม้จะได้คะแนนรีวิวเชิงบวกอย่างท่วมท้นใน Steam แต่จำนวนคนรีวิวกลับน้อยนิดจนน่าตกใจ ทั้งที่เนื้องานมันคือการคารวะยุค Game Boy Advance ที่ทำออกมาได้สมบูรณ์แบบมากๆ ถ้าจะให้นิยามสั้นๆ เกมนี้มันก็คือ Link's Awakening ฉบับโดบยาครับ ทุกอย่างในเกมรวดเร็ว ฉับไว และดีดกว่าปกติมากๆ รูปแบบการเล่นเป็นแอคชั่นมุมมอง top-down สไตล์เซลดาแต่ setting อยู่ในยุคปัจจุบันที่เราต้องหาเงินมาอัปเกรดตัวเอง หรือแม้กระทั่งการกู้เงินมาเพื่อปลดล็อกของ และ dungeon ที่เราต้องลุยก็กลายเป็นห้างสรรพสินค้าแทน ถึงพล็อตเรื่องจะดูฮาและบ้าบอ แต่ level design ของเกมนี้คือของจริงครับ ทีมงานใส่ลูกเล่นใหม่ๆเข้ามาตลอดทำให้เกมไม่น่าเบื่อ และมีความท้าทายที่กำลังดี ไม่ยากจนหัวร้อน แต่ก็ไม่ได้ง่ายจนหลับ ใครที่คิดถึงเกมพกพาสมัยก่อน แต่อยากได้รสชาติที่จัดจ้านขึ้น เกมโยโย่ต้องสาบนี้คือคำตอบที่ไม่ควรพลาดครับ ขยับมาที่เกมถัดไปกับเกมที่น่าจะแปลกและอธิบายยากที่สุดในลิสต์นี้ครับ Promise Mascot Agency จากผู้สร้าง Paradise Killer ลองจินตนาการดูนะครับว่านี่คือเกมบริหารธุรกิจ ผสมกับเกมขับรถ Open World ที่มีตัวละครเป็นมาสคอตมีชีวิต แถมตัวเอกที่เราเล่นยังได้เสียงพากย์ของคาซึมะคิริวจากซีรีส์ยากุซ่ามาพากย์ให้ด้วย แค่นี้ก็งงแล้วใช่ไหมครับ ทีมพัฒนาบอกชัดเจนว่าก็ได้แรงบันดาลใจจากเกมยุค เพลย์ สอง ที่มีความ janky หรือความดิบๆแปลกๆ ซึ่งเกมนี้ถ่ายทอดอารมณ์นั้นออกมาได้เป๊ะมาก มันคือความตั้งใจที่จะทำให้เกมดูแปลกแยก ซึ่งถ้าใครไม่ชอบก็เกลียดเลย แต่ถ้าใครชอบความกาวแบบนี้ก็คือรักตายเลยครับ gameplay หลักคือการรักษาสมดุลระหว่างการขับรถสำรวจโลกเพื่อหาเงิน กับการกลับมาบริหารเอเจนซี่มาสคอตถึงระบบจะไม่ซับซ้อนมาก แต่เสน่ห์ของมันอยู่ที่เนื้อเรื่องสุดปั่นครับ มันให้อารมณ์เหมือนคุณเอารวมมิตร sub story ฮาๆจากเกมยากุซ่ามามัดรวมกันเป็นเกมเต็มเกมหนึ่งเลย ใครที่เป็นสายเสพความแปลกและชอบงานศิลป์เฉพาะทาง เกมนี้มอบประสบการณ์ที่คุณหาที่ไหนไม่ได้แน่นอนครับ
プロミス・マスコット・エージェンシー。
มาต่อเกมถัดไปที่ Eriksholm The Stolen Dream ครับ เกมนี้แว็บแรกที่ผมเห็น นึกว่าเป็นเกมฟอร์มยักษ์ Triple A เพราะงานภาพมันสวยเกินเบอร์เกมอินดี้ไปมาก ๆ ครับ สไตล์ของมันคือ Top Down Stealth หรือเกมลอบเร้นมุมมองด้านบน ที่ให้อารมณ์เหมือนเอาเกม A Plague Tale มาผสมกับ Shadow Tactics ครับ จุดเด่นที่สุดของเกมนี้ไม่ใช่ระบบการเล่นที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนครับ ถ้าคุณคาดหวังเกมลอบเร้นระดับ hardcore ที่ mechanic สลับซับซ้อน คุณอาจจะผิดหวังนิดหน่อย เพราะตัวเกมจริง ๆ แล้วให้ความรู้สึกเหมือน Cinematic Platformer หรือว่าเกม puzzle ที่มีธาตุแท้ของการลอบเร้นมากกว่าครับมันเน้นการนำเสนอเนื้อเรื่องและบรรยากาศที่ยอดเยี่ยม การใช้ Unreal Engine สร้างตัวละคร Meta Humans และการทำ Motion Capture ถือว่าคุณภาพสูงมากสำหรับสเกลเกมขนาดนี้ สิ่งที่ทำให้เกมนี้น่าประทับใจ ก็คือจังหวะการเล่าเรื่องที่กระชับฉับไว ไม่ยืดยาด ถึงแม้ gameplay จะไม่ได้ปฏิวัติวงการ แต่ความเนี้ยบของงาน production และการออกแบบโลกที่น่าสนใจทำให้มันเป็นเกมคุณภาพสูงที่ได้คะแนนรีวิวดีเยี่ยมใน Steam แต่กลับไม่ค่อยมีใครพูดถึงเท่าที่ควรครับ ใครชอบเสพงานภาพสวยๆ เนื้อเรื่องดีๆ เกมนี้คุ้มค่าเวลาแน่นอนครับ
For me if you can't find me.
Okay.
They will come for you. They will show no mercy, and I'll make sure of it!
ถัดไปกับเกม Strange Antiquities ครับ ปี สองพันยี่สิบห้า ถือว่าเป็นปีทองเกมแนว puzzle เลยก็ว่าได้ แต่ท่ามกลางเกมดังๆ เกมนี้กลับกลายเป็นเพชรเม็ดงามที่หลายคนมองข้ามไปครับ ถ้าใครเคยเล่นหรือรู้จักเกม Strange Horticulture จะต้องคุ้นเคยกับ feeling นี้แน่นอน เพราะมันคือการสานต่อจิตวิญญาณนั้นมาขยายลึกและสร้างสรรค์ขึ้นไปอีกขั้นครับ รูปแบบการเล่นหลักๆ คือเราต้องสวมบทเป็นนักสืบและนักโบราณคดี ที่ต้องตรวจสอบวัตถุประหลาด โดยใช้หนังสืออ้างอิงและบริบทต่างๆ เพื่อระบุว่ามันคืออะไร และมีพลังอะไร ความเจ๋งคือเกมไม่ได้มีแค่ภารกิจรับลูกค้าทั่วไป แต่มีเส้นเรื่องและปริศนาลึกลับที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่ให้เราไขด้วยตัวเอง จุดแข็งที่ทำให้ผมเชียร์เกมนี้สุดๆ คือความสมเหตุสมผลของปริศนาครับ มันเป็นเกม puzzle ที่ออกแบบมาดีมาก ใช้ตรรกะที่เข้าใจได้ ไม่ต้องเดาสุ่ม และเมื่อไขออกจะรู้สึกฟินและสะใจมาก แถมข่าวดีสำหรับคนที่ไม่ชอบความกดดัน คือเกมนี้ไม่ใช่ roguelite ครับ คุณสามารถค่อยๆละเลียดเล่น เสพบรรยากาศร้านขายของเก่าลึกลับได้แบบชิลๆ ยกให้เป็นหนึ่งในเกม puzzle ที่ดีที่สุดของปีที่ควรหามาเล่นครับ
Reality's frayed edge. You will need a keen eye for detail as you provide the townsfolk of Undermere with occult objects for their arcane needs. There is a sickness in this town. If events take a turn, you may be called upon to take a stand.
เกมต่อไปที่อยากจะแนะนำคือเกมนี้ครับ Angeline Era เกมนี้เพิ่งวางจำหน่ายช่วงท้ายปีและอาจจะหลุดเรดาร์ของใครหลายคนไปอย่างน่าเสียดายครับ ผลงานจากผู้สร้างซีรีส์ Anodyne ที่ขึ้นชื่อเรื่องความติสต์และหลุดโลก แต่รอบนี้พวกเขามาแปลกครับเพราะทำเกมให้เข้าถึงง่ายขึ้น จนคนธรรมดาที่ไม่ใช่สายอินดี้จ๋าก็สนุกได้เต็มที่ ความรู้สึกตอนเล่นมันเหมือนจดหมายรักถึงเกมยุคเพลย์หนึ่งที่ผสมผสานโครงสร้างโลกแบบ The Legend of Zelda เข้ากับระบบต่อสู้สไตล์ Zelda สอง Adventure of Link แต่ปรับปรุงให้ทันสมัยด้วยระบบ Bump Combat หรือการวิ่งชนศัตรูคล้ายกับเกม วาย เอส ครับ อย่าเพิ่งคิดว่าแค่วิ่งชนจะน่าเบื่อนะครับ เพราะมันมีความลึกและท้าทายแบบง่ายที่จะเรียนรู้ แต่ยากที่จะช่ำชอง ต้องใช้แท็กติกกะจังหวะพอสมควรเลย เป็นเกมแอคชั่น อาร์ พี จี ที่ให้ความรู้สึกสดใหม่ บรรยากาศลึกลับน่าค้นหา และระบบการเล่นที่ติดพันมาก แนะนำสุดๆสำหรับสายสำรวจครับ และเกมต่อไปที่อยากจะพูดถึงคือ Lumines Arise ครับ เกมนี้เงียบจนน่าตกใจ ทั้งที่ศักดิ์ศรีของมันคือการสืบทอดตำนานเกม puzzle ระดับโลก ถ้าคุณเคยหลงรัก Lumines บน พี เอส พี หรือเสพติดความอลังการของ Tetris Effect เกมนี้คือร่างสมบูรณ์ที่รวมจุดเด่นของทั้งคู่เข้าด้วยกันครับ มันไม่ใช่แค่เกมเรียงบล็อกสีสองคูณสองธรรมดา แต่มันคือประสบการณ์ Audio Visual Feast หรือมหกรรมแสงสีเสียงที่ประสานเข้า gameplay อย่างแนบเนียน ดนตรีในเกมจะเปลี่ยนไปตามจังหวะการเล่นของเรา ทำให้ยิ่งเล่นยิ่งอินเหมือนหลุดเข้าไปในภวังค์เลยครับ ตัวเกมมีโหมดแคมเปญให้เล่นยาวๆ และงาน art design ที่สวยงามทุกระเบียดนิ้ว เป็นเกม puzzle น้ำดีที่คุณภาพคับแก้ว แต่กลับไม่มีกระแสเลย ใครอยากหาเกมดูดวิญญาณที่เล่นได้เรื่อยๆ ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ ก่อนจะถึงเกมสุดท้ายขอไปที่เกมนี้ก่อนครับ กับ Absolum สำหรับใครที่เลือกไม่ถูกว่าจะเล่นเกมแนว Beat 'em up หรือจะเล่นแนว Roguelike เกมนี้จับ สอง แนวนี้มาปั่นรวมกันได้นัวที่สุดเกมหนึ่งเลยครับ ปกติการเอาเกม สอง แนวนี้มาผสมกัน มักจะออกมาครึ่งๆกลางๆ แต่ Absolum ดึงจุดเด่นของทั้งคู่มาใช้ได้ฉลาดมาก ตัวเกมมีสเกลการต่อสู้ที่ใหญ่กว่าเกม Beat 'em up ทั่วไป และสิ่งที่เราต้องการที่สุดในเกม roguelike คือความรู้สึก overpower หรือเก่งจนโกงเมื่อเราบีบตัวละครมาดี ซึ่งเกมนี้จัดให้แบบสะใจมาก ยิ่งถ้าได้ชวนเพื่อนมาเล่น co-op รุมสกรัมศัตรูด้วยกัน ความบันเทิงจะคูณ สอง ทันที เป็นเกมแอคชั่นม้ามืดที่เล่นเพลินดูเวลาชั้นดีครับ ปิดท้ายลิสต์ สิบสอง เกมด้วย Shinobi Art of Vengeance ครับ ผมเคยอวยเกมนี้เป็นหลายรอบแล้วแหละ แต่ต้องขอพูดถึงอีกครั้ง เพราะมันคือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของการผสมผสานความคลาสสิกเข้ากับความทันสมัยครับ เกมนี้ไม่ใช่เกมนินจาที่คุณจะกดปุ่มรัวๆมั่วๆแล้วชนะได้ มันมีความลึกทางแท็กติกที่ต้องใช้ความสุขุม เพราะทุกท่าที่คุณกดโจมตีไปแล้วแอนิเมชันจะออกจนจบยกเลิกไม่ได้ แปลว่าถ้ากะจังหวะผิดคือเจ็บตัวแน่นอน ระบบ platforming ทำออกมาเป๊ะ level design ยาวสะใจแต่ไม่ยืดเยื้อ บวกกับงานภาพและดนตรีประกอบที่เท่บาดใจ ใครชอบเกมแอคชั่นที่ต้องใช้ฝีมือและสมาธิ เกมนี้คือ masterpiece ที่ต้องมีติดเครื่องไว้ครับ และนั่นคือ สิบสอง เกมดีปี สองพันยี่สิบห้า ที่อาจจะหลุดลอดสายตาคุณไปครับ มีเกมไหนในลิสต์นี้ที่คุณเล่นแล้วชอบ หรือมีเกมม้ามืดเกมอื่นที่ผมตกหล่นไป พิมพ์คอมเมนต์ป้ายยาผมและเพื่อนๆข้างล่างได้เลยนะครับ ผมตามอ่านทุกคอมเมนต์เหมือนเดิม ถ้าชอบคลิปนี้และอยากให้ผมขุดเกมดีๆมาแนะนำอีก ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง WonTer เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์เกมคุณภาพที่เราตั้งใจทำมาเสิร์ฟให้คุณตลอดทั้งสัปดาห์ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปเคลียร์เกมดองข้ามปีก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ดูจนจบ สวัสดีครับ
Last night I was dreaming out loud. California sun was making my eyes dry. Next year in the winter, let's give it a try. I'll keep on dreaming out loud tonight. Summer's over.